มีอึ่งอ่างตัวหนึ่งมาอ้อนแม่ อึ่งอ่าง อึ่งอ่างมันอ้อนแม่นะ แม่จ๋า อึ่งอ่าง อึ่งอึ่งอึ่งอ่างอึ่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 งอ่างอึ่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 ง เนาะ นี่พี่ลาลี่ พี่ลาลี่ก็รอแม่ทำอยู่ แม่กระพริบเลย แม่ก็ไม่ถึง ก็ไม่ถึงถึงนะ ยายนุ่นทำอะไร ยายนุ่นทำอะไร ยายนุ่นทำ แทะมัน แทะมันเลย อีกวันนึงแทะใหญ่ แทะของเล่น แทะของเล่นไป ยายนั่นเขาไม่มีของเล่นแทะ ก็แทะอันนั้น อันนี้อึ่ง อึ่งอึ่ง อึ่งอึ่ง พี่ลาลี่เขาเสริมสวยอยู่ เสริมสวยเพิ่งอาบน้ำผัดขนลูกผัดขนนะจะได้สวยๆนะพี่ลาลี่นะ ขนแห้งหรือยัง ขนแห้งหรือยังคะ ขนแห้งหรือยังอ่ะ ไอ้สองอ้วนนั่นกลับไปกินข้าวอีกแล้ว สองคน กินข้าวกันอีกแล้ว โอ้ใหญ่เลย ใหญ่เลยค่ะ หิว ขนแห้งนะ ขนแห้งไง ขนแห้ง ขนแห้งก็กินข้าวใช่หน่อยขนแห้งก็กินข้าวใช่หน่อย พี่ลาลี่เขากินข้าวก่อนก็ถึงจะปากขน เลยเขาหิวข้าว กินหมู หมูกินข้าวอยู่ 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 ปีนี้สำสวยมากนะ สำสวยมากนะลูก นะมอมแมม มอมแมมมากเลยเขาเป็นสีเมิร์ฟนะคะเขามี ติดเมิร์ฟ เขาก็เลยออกสีแบบ ไม่ได้สกปรกนะหนูไม่ได้สกปรกหรอกค่ะ สวยยังไง สวยยังไงสองคนนี้ก็กินกันใหญ่ กินกันใหญ่ กินกันใหญ่ พอแล้วพี่ลาลี่บ๊ายบาย